โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ อยู่กับจ่ามอสฮะ โอเค วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ <laughs> แต่จะมาสอนลง mod พากย์ไทยเกม Resident Evil โฟร์ ต้นฉบับนะฮะ อ่า เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมขอมานะฮะ อ่า มี มีขอมามั่งแล้ว เออ ก็เลยมา มาลองดูกัน โอเค อันดับแรก ก็ต้องมีเกมก่อนเนาะ เออ <laughs> แต่ขอย้ำนะว่าเกมแท้เท่านั้นนะฮะ อ่า ไปซื้อมาจาก Steam นะฮะ โอเค พอไปซื้อเกมมาแล้ว ก็ติดตั้งเกม อ่า พอติดตั้งเกมเสร็จปั๊บ ก็ให้คุณเนี่ย ลองเข้าเกมสักก่อน เอ้ย <laughs> สักรอบหนึ่ง อ่า แล้วก็ออกมา โอเค เพื่อให้แน่ใจว่าเกมมันเล่นได้ไหมเท่านั้นเอง เพราะว่า Resident Evil โฟร์ ต้นฉบับเนี่ย บางคนซื้อมาแล้วมันเล่นไม่ได้ไง เออ แบบกดเล่นแล้วแล้วมันออกเกมเองอะไรเงี้ย เออ มันมีปัญหาเยอะแยะเลย โอเค ถ้าเข้าเกมได้ ก็มาดูขั้นตอนต่อไป ก็คือเกมจะต้องมี mod HD Project ด้วยนะฮะ อ่า ก็คือเราจะต้องลง mod HD Project ก่อน อันดับแรก อืม ซึ่งก็ mod HD Project ก็นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คำอธิบาย อ่า คือพอกดเข้ามาปั๊บเลื่อนลงมา อ่า นี่ดาวน์โหลด จะดาวน์โหลดด้วย Mega หรือว่าจะดาวน์โหลดด้วย MediaFire ก็ได้นะฮะ อ่า คุณก็กดเข้ามา พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย นี่ฮะ ไฟล์ทั้งหมดของ Mod HD Project ก็คือแนะนำให้โหลดทั้งหมดเลยนะฮะ อ่า โหลดทั้งหมดเลยมันมีอยู่ประมาณ สิบแปด สิบแปด ไฟล์มั้ง ไฟล์หนึ่งก็ตกประมาณสองจิกนะฮะ ก็ mod นี้ใช้เวลาโหลดค่อนข้างนานหน่อย อ่า โหลดทีละสองจิก สองจิกมาเลย แต่ถ้าคอมใครแรงผมว่าแป๊บเดียว โอเค ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ก็ให้โหลดมาทั้งหมดเลย แต่พอโหลดเนี่ยก็แนะนำว่าให้สร้างโฟลเดอร์ไว้หน่อยหนึ่งนะฮะ อ่า มาเก็บไว้ให้มันเอามากองรวมกัน อ่า เวลาติดตั้งจะได้ติดตั้งได้ โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ย โหลดเสร็จแล้วเข้า เข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บตัวติดตั้ง mod HD Project ไว้ คุณก็ดับเบิลคลิกเข้าที่ตัวนี้เลย re สี่ HD Project Setup โอเค มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ โอเค กด กด next อันนี้ติ๊กข้างบน กด next ไป next อีก อันนี้มันก็จะถามว่าเกมไอ้นั่น เกมคุณลงอยู่ตรงไหน มันก็จะลงให้ตรงนั้นนะฮะ ก็กด next ไป แต่ผมไม่กดนะ เพราะว่าผมติดตั้งเสร็จไปแล้ว <laughs> พอกด next ปั๊บ มันก็จะถามว่า เอ้ย มันกดได้ป่าวะ เนี่ยทั้งหมด สามสิบเจ็ดจุดหกสี่ จิกนะฮะ อ่า มันก็จะถามว่าให้ backup ไฟล์ไหม แล้วก็เกี่ยวกับไอคอนอะไรเปล่า ไม่รู้ มันกด next ได้ป่ะ อ่า นี่ไง ก็แล้วแต่ติ๊ก จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้ฮะ อ่า แค่นั้นเอง แล้วก็กด next อีกทีหนึ่ง กด next ปั๊บมันก็จะโหลด อืม แล้วเราก็รอโหลดจนเสร็จนะฮะ โอเค ขอปิด เพราะว่าผมติดตั้งแล้ว <laughs> โอเค พอมันโหลดจนเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ให้คุณเข้าเกม ลองเข้าเกมก่อน อ่า ว่ามันติดไหม Mod HD Project พอเข้าไปแล้วก็ออกเกมมา อ่า ออกเกมมาปั๊บก็ไปโหลด mod พากย์ไทยได้เลย จากเพจ Bit by Game Station นะฮะ อ่า เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโออีกทีหนึ่ง ก็คือกดลิงก์นี้ได้เลย ดาวน์โหลด อ่า ดาวน์โหลด เก้าร้อยหกสิบเก้า เมก รอโหลดจนเสร็จนะฮะ โอเค ใกล้ละ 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 <laughs> โอเค เสร็จแล้ว โอเค ก็มาดูที่ เอ่อ โอเค ก็แตกไฟล์ฮะ แตกไฟล์ด้วย เซเว่น zip ของใครเป็นอย่างอื่นก็กดไปฮะ ต้องแตกไฟล์นะฮะ โอเค แล้วก็รอมันแตกไฟล์โอเค เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์ ดับเบิลคลิกเข้าไป bio สี่ อ่า มันก็จะมีโฟลเดอร์อยู่สองโฟลเดอร์ นั่นก็คือ movie และ เอส เอ็น ดี ก็คือให้คุมไว้ แล้วก็ copy แล้วก็มาที่ Steam อ่า เพื่อเปิดไฟล์เกมนะ คุณสมบัติ ไฟล์ที่ติดตั้ง เปิดหา อ่า คลิกเข้ามาที่ bio สี่ นะฮะ แล้วคุณก็ไอ้ที่คัดลอกเมื่อกี้ อ่า อยู่ไหนวะ อ่า อันเนี้ย เนี่ยที่คัดลอกเมื่อกี้ copy เมื่อกี้ คุณก็วางเลย อ่า วางทับไป เนี่ยฮะ แล้วมันก็ถามว่าเนี่ยติ๊กอันนี้เลยอ่าแต่ผมไม่ติ๊กนะฮะ เพราะว่าผมลงเสร็จหมดแล้ว <laughs> แค่นั้นนะฮะ พอวางปั๊บก็เข้าเกมเล่นได้เลย เท่านั้นแหละฮะ มาดูกัน ก็คือเข้าเกม เข้าเกมเลย อ่า อ่า เข้าเกมแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค ภาพชัด แล้วคุณก็เข้าไปดูเลยว่า มันในนี่ไหม <laughs> มันเสียงพากย์ไทยไหม ก็โดยการเริ่ม เริ่มใหม่ก็แล้วกันเอาใช้คีย์บอร์ดซะด้วย ไม่ถนัดด้วย
อาวุธที่เที่ยงตรงส่งคนสู่ความตายเจ้าคนเมือง
อ่าติดฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ
ปีหนึ่งเก้าเก้าแปด ผมไม่เคยจะลืมมันได้เลย ผ่านมาหลายปีแล้วกับเหตุการณ์สยองขวัญที่เขาอาร์คเลยเนี่ย หลังจากนั้นไม่นานข่าวเรื่องนี้ก็ถูกแพร่กระจาย
อืม เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย ไม่ถนัดเว้ย <laughs> เล่นด้วยคีย์บอร์ดไม่ถนัดเลยภาคนี้ เป็นภาคเดียวเลยนะ ที่ผมเล่นด้วยคีย์บอร์ดแล้วมันไม่ค่อยถนัด เออ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ต้องใช้จอยเท่านั้นนะภาคนี้
ขอโทษทีนะเออคุณ เยี่ยมเลย เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ที่นี่บ้างหรือเปล่าครับ
มึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่บักปอบนี่ออกไปจากหมองนี่เดี๋ยวนี้เลยบักซาดซัว
เออต้องขอโทษด้วยนะครับ
<laughs> แหมมาฟังอีกทีก็ฮา
หยุดนะ ไม่งั้นผมยิงแน่
เฮ้ย รีบลงจากรถแล้ว
บ้าเอ้ย
มันอยู่พี่
โอเค โอ้ย กดผิด
กูสิสีกมึงเป็นสิ้นสิ้น
<laughs> โอ้ย เอาเฮ้ย ไปกด reload ปะโถ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการลง mod พากย์ไทย โอเค ง่ายๆฮะ ก็คือต้องมี mod HD Project เสริมเข้าไปด้วยนะฮะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ใคร ใครถ้าหากว่าลงแล้วเสียงมันไม่เท่ากัน เข้ามาเล่นแล้วเสียงมันดูไม่เท่ากันอย่างเงี้ย ก็ลอง ให้ลองลบเกม เอ่อ ลบให้หมดเลย แล้วลงใหม่นะฮะ ทำตามขั้นตอนผมได้เลย พอลบ ลบเกมลงใหม่อ่ะ อืม อันนี้ทาง อันนี้อิงจากทางคุณ บิทบาย เกมสเตชัน นะฮะ ที่เขาบอกไว้ อ่า ประมาณนั้นนะฮะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ได้สอนไปทั้งหมดแล้ว <laughs> ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ